เจโนออโตช็อปสวัสดีค่ะวันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิกระบะโรลเลอร์มาสเตอร์พร้อมโรบาเอาแรนเดอร์สำหรับรถมิ t s บิชิไททัน a n 2 0 2นสประตูกันค่ะฝาปิกระบะโรลเลอร์มาสเตอร์เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดดก,กันฝนติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถ มีตัวล็กอก2ด้านพร้อมกุญแจล็อกลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลาศาสตร์ช่วยลดแรงเสียดทานทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์0954759394หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ